เชียงใหม่ค่ะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะลงพื้นที่เชียงใหม่ลำพูน พบกรรมการสาขาพรรคคาดสัปดาห์หน้าค่ะแผนงานนโยบายหลายอย่างคืบหน้า พร้อมเปิดกว้างรับคนรุ่นใหม่ช่วยทำให้พรรคยั่งยืนค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าหลังจากเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว แม้ว่ากกต.จะยังไม่ได้รับรองกรรมการบริหารชุดใหม่ยังทำงานไม่เป็นทางการ สิ่งที่ได้เริ่มต้นคือการเปิดกว้าง เชิญผู้มีประสบการณ์มาให้ข้อคิดและการทำงานค่ะ
ส่วนในเรื่องของผู้สมัครสสเนื่องจากว่าปัจจุบันก่อนจะเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับมีสสหลายคนระบุว่าจะย้ายพรรคเนื่องจากไปเจรจาตกลงกันไว้ล่วงหน้าฉะนั้นการเร่งหาผู้สมัครก็เป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งมีคนแสดงความจำนงเข้ามาเป็นผู้สมัครของพรรคพอสมควรซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้กรรมการบริหารสาขาทุกคนก็กำลังใจดีสัปดาห์หน้าจะมีการเชิญชวนแบบเปิดกว้างให้คนที่อยากจะมาร่วมงานการเมืองตามอุดมการณ์ของพรรคซึ่งพรรคต้องการที่จะต่อสู้และส่งผู้สมัครลงแข่งขันทุกจังหวัดแต่ด้วยสถานการณ์ในขณะนี้มีเวลาที่จำกัดมากต้องทำงานกันอย่างหนักอาจจะเร็วเกินไปที่จะประเมินคงต้องรอดูบรรยากาศเมื่อเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งครับไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ใจมาวางรากฐาน ในระยะยาวสำหรับพรรคด้วย นะครับไม่ได้คิดถึงแค่การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นครั้งต่อไป นะครับเพราะว่าต้อง ฟื้นฟูพรรคนะครับให้กลับมามีความแข็งแรงในเรื่องของ จุดยืนที่ชัดเจนให้ประชาชนเข้าใจ นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็คือมีคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะเข้ามาสานต่อเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานไม่ได้เฉพาะหน้าหรอกครับทำเพื่อให้ให้พรรคเนี่ยอยู่คู่กับการเมืองไทยต่อไป